I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีแฟนๆ เอ่อ iPhone นะครับ วันนี้นะครับผมก็ไปหารีวิวชาวบ้านมาดูนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่เขาได้เครื่องนะครับ iPhone 15 ไปรีวิวก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตลงช่อง YouTube นะครับ ขออนุญาตส่องของชาวบ้านให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าของเราเพิ่งจะเปิดจองนะครับ วันศุกร์เนี่ยจะให้จองนะครับ แล้วก็ศุกร์หน้าได้นะครับ ศุกร์นี้ก็จะเป็นศุกร์ที่ เออผมลืมขออนุญาตดูนิดนึง ศุกร์สิบห้าจองนะครับ ศุกร์ยี่สิบสองได้ของนะครับ ใครที่จะจองนะครับ แล้วก็อยากได้เครื่องมาทำคอนเทนต์นะครับ จองเลยครับ ผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าปล่อยไว้อีกระลอกหนึ่งแล้วรอแล้วรอจับเครื่องเนี่ย ผมว่ายาวและหลุด หลุดไปแล้ว หลุดล็อตแรกไปก็จะมันก็จะไม่อัปเดตแล้วนะครับ ใครซื้อมารีวิวหรือว่าซื้อมาใช้ก่อนก็จองได้เลยนะครับ แล้วพอจะมีงบนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เงินถูกๆนะครับ นะใช้เงินแบบประหยัดประหยัดนะครับ ยุคนี้ก็ลำบาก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 นะครับ มา มาดูกันนะครับ เป็นช่องของคุณ เค ที Review นะครับ นี่เขาได้เครื่องมาแล้วนะครับ iPhone 15 Pro Max เจอกับ สิบสี่ Pro Max นะครับ เดี๋ยวมาดูการถ่ายวิดีโอของเขาหน่อยนะครับ ซ้ายนะครับ ฝั่งนี้เป็น สิบห้า Pro Max ขวาเป็น สิบสี่ Pro Max นะครับ ไป อ่าไม่มีเสียงนะครับ ต้องปิดเสียงไว้นะครับ ดูแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ สีจะโอ้จะได้สีเยอะกว่าไหมครับ ความสว่างจะดีกว่าอะไรไหมครับ ความสว่างนี่มาเต็มที่มืดเนี่ยจะเก็บแสงดีกว่า ดูตรงนี้ครับ ตรงมืดๆเนี่ย ตรงนี้จะมืดไปเลย ตรงนี้ยังพอเห็นนะครับ เนี่ยสว่างกว่านะครับ ด้านนี้นะครับ โอ้แล้วไฟเห็นปะโอ้โห สว่างกว่ากันเยอะเลยนะครับ ดูสิ โอ้ยนี่โอ้โห มันนี่มืดไปเลยอ่ะ อันนี้สว่างไปเลยอ่ะ โอ้ร้ายกาจนะครับ เป็น Night Mode นะครับ Night Mode ร้ายกาจมากๆนะครับ ต่อไปนี่ อันนี้เป็นรูปถ่ายแล้วนะครับ รูปถ่ายก็ มันโอ้โหเนี่ย กลางคืนเนี่ยชัดเลยนะครับ สิบห้า Pro Max นี่คือเก็บแสงได้ค่อนข้างนะครับ ดีกว่าเยอะนะครับ ดูดิ ความเขียวนะครับ ให้ดูในที่มืดเนี่ย ตรงเนี้ยมืดๆเนี่ย โอ้โห นี่ยังสว่างเลยนะครับ ส่วนความเขียวก็อันนี้จะอมเหลืองเลยอ่ะ เพราะว่าไฟมันเหลืองเลยมั้ง โอ้โห อย่างนี้ยิ่งดู โอ้โห สว่างไปป่าวะ ดูดิ ทุกคน มันแบบจ้าซะเหลือเกินอ่ะ เนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นซูมแล้วล่ะนะครับ โอ้โห สีเพื่อนๆนะครับ กลางคืนคือดีกว่ากันเยอะนะครับ iPhone ถ้ากลางวันเนี่ยมันมันแทบไม่ต่าง ถ้าแบบแสงเยอะๆมันแทบไม่ต่างนะครับ ดูลำบาก แต่ถ้าที่มืดเนี่ยดูง่ายเลยครับ มันจะสว่างกว่ากันนะครับ อ่ะขออนุญาตนะครับ ใครอยาก subscribe พี่เขาก็ไปสับเลย เค ที Review นะฮะ Thank you แล้วก็คนต่อมานะครับ คนต่อมาเป็นช่องช่องของ Hider Tech นะครับ ช่องนี้เขาก็รีวิวเก่งนะครับ ได้เครื่องไว สิบห้า Pro เจอกับ สิบสี่ Pro อันนี้ตัว Pro เจอกันเองนะครับ มาดูตัว Pro กันหน่อยนะครับ ไปนะครับ ตัว Pro ปุ๊บ ตัว Pro เนี่ย เฮ้ย ทำไมกลายเป็นว่า สิบสี่ Pro เขียวกว่าวะ เพื่อนๆว่าไหม เขียวกว่าหรือเปล่า ดูสิ เนี่ยกลางวันมันดูไม่ค่อยแตกต่าง แต่ดูอย่างนี้คือแตกต่างนะ อันนี้เหมือนสี สีจริงผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะ วิดีโอการสั่น อ่ะเยี่ยม ดูการสั่น อันนี้ สิบห้า Pro นะครับ โห นิ่งกิ๊บเลยอ่ะ ดูดิ โห นิ่งกิ๊บเลยว่ะ มันนิ่งตั้งแต่ สิบสี่ แล้วเนาะ ดูดิ สิบห้า Pro โอ้โห แล้ว สิบสี่ Pro มีปะ โอ้ สิบสี่ Pro นี่สั่นกว่าอีกอะดูดิ แต่ก็นิ่มแล้วนะ โอ้โห มันคือคนละเรื่องเลย อันนี้รูปครับ รูปก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าตรงที่มืดอะ สิบห้า Pro จะโอเคกว่า เห็นไหมฮะ โอ้โห แจ๋วเลยทุกคน โอ้โห เยี่ยม ในกลางวันดูไม่ค่อยต่างเนี่ย อาจจะฟ้ากว่ากันนิดๆนะฮะ อันนี้ อันนี้เข้มกว่า อันนี้อ่อนกว่า เนี่ยครับ อื้อหือ นี่คือถ่ายปกตินะครับ ถ่ายแบบตามความเป็นจริงอ่ะ อ่า มีอีกครับ นี่มี สิบห้า Pro Max เจอกับ เอส ยี่สิบสาม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดของพี่เขาพอดีเลย เดี๋ยวขอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวพรีเมียมนะครับ อ่ะ โอ้โห นี่ สิบห้า Pro Max เจอกับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เออ สูสีว่ะ โอ้โห ความนิ่งนี่ก็ใกล้เคียงนะ แต่สีเนี่ยเหมือนจะ iPhone จะสีธรรมชาติกว่าไหม หญ้าที่แท้จริงมันไม่ควรจะ จะเขียวอ่อนแบบนี้ไหม มันต้องเขียวแบบนี้ปะ ตามความเป็นจริงนะ Daylight ครับ Daylight Daylight โอ้โห อันนี้แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบเลย โอ้โห ความสว่างนี่ก็ iPhone มาดีว่ะ นี่ อื้อหือ ได้อยู่นะ ดูดิ แต่ เอส ยี่สิบสาม ก็ยังสดกว่า สีนะ ผมว่า อ๋อ แล้วแต่ชอบอะแล้วแต่ชอบนะครับ ผมว่าไม่หนีกันมากนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่งบนะครับ มีนี่นี่ Pro Camera Test อีก โอ้พี่คนนี้แม่งทำเยอะว่ะขอส่องหน่อย โอ้โหสิบห้า Pro กับสิบห้า สิบสี่ Pro นะครับเอ๊ะเมื่อกี้เราไปแล้วเนาะ อันเดิมอันเดิมโอเคครับ อ่าต่อไปอันนึงนะครับเป็น Cinematic นะครับ นี่สิบห้า Pro นะครับ ถ่ายปกตินะครับแต่ว่าตั้งมือถือนิ่งๆหน่อยแล้วก็เดิน เห็นไหม โอ้นี่ถ้าถ้าคนถ่ายแบบถ่ายเก่งนะครับ ยังไงมันก็สวยว่ะ อันนี้คือเวลาเราเราท่านๆน่ะ ไม่ผมหรือไม่ก็คุณน่ะเวลาถ่ายใช่ไหมแล้วก็จะถือถ่ายธรรมดาไม่ได้มี ทฤษฎีอะไรเหมือนแบบตากล้องเก่งๆมันก็จะประมาณนี้แหละครับ พยายามแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามือถือไปอยู่กับเทพแบบมันก็จะเทพไปเลยครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนถ่ายเล่นๆ ถ่ายแบบ ความเป็นจริงนะครับ ดูสิ อ่าโอเคเขาเปิดจองแล้วนะครับตั้งแต่ ให้จองวันที่สิบห้านี้นะครับวันศุกร์เพื่อนๆก็จองได้หลายรูปแบบเลยนะครับก็เดี๋ยวเอาจองออนไลน์กับ Affiliate โปรแกรมที่ผมมีนะครับก็จะมี บานาน่านะครับ Banana กำลังจะเปิดตอนที่ทำคลิป ยังไม่มีเว็บนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ให้เพื่อนๆก็กดเข้ามามันก็จะอยู่แบนเนอร์ด้านบนเลยนะครับก็กดเข้าไปสั่ง สั่งจองได้เลยนะครับมี Banana นะครับหนึ่งอันแล้วนะ แล้วก็ ของ Studio เซเว่น นะครับผมมีลิงก์พอดีเดี๋ยวแปะให้หมดเลยนะครับ ก็เป็นหน้าคล้ายๆกับ Banana นะครับน่าจะแพลตฟอร์มการทำเดียวกันละมั้งเพราะว่ามันทรงเดียวกันเลยนะครับ ก็ ตอนที่ผมทำคลิปมันยังไม่เสร็จนะครับเว็บแต่ละเว็บยังไม่เสร็จถ้า เพื่อนๆได้ดูคลิปแล้วเขาอาจจะเสร็จแล้วก็ได้กดลิงก์เข้ามาดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมี Power Buy ด้วยนะ Power Buy ก็กำลังทำอยู่นะครับ Power Buy เนี่ยเขาไป cross over กับ บัตรกรุงศรี First Choice นะครับ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนของบัตรกรุงศรี First Choice สมัคร ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ก็กดสมัครแล้วก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับเอ้ยเข้าไปจองได้เลยนะครับนี่เตรียมพบกับโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่าจะสิบเดือนนะครับน่าจะสิบเดือนนะครับ ถ้าไม่สิบเดือนต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะต้องสิบเดือนนะครับเพราะว่าถ้าไม่สิบเดือนก็ไปเสร็จบัตรอื่นนะครับนี่ Power Buy นะครับทุกสาขาแล้วก็ออนไลน์เร็วๆนี้เราเน้นออนไลน์นะครับ ก็แล้วก็จะมีของ Apple เองก็เข้าไปได้นะครับ Apple ก็จะมีบัตรที่ร่วมรายการอยู่แล้วที่ยังไม่ได้ทำโปรเพิ่มนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะมี ยู โอ บี ผมก็มีลิงก์เดี๋ยวแปะให้นะครับ แล้วก็ City ผมก็มีเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับ ส่วนบัตรอื่นก็เสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย เอ้ยเสียค่าดอกนิดหน่อยนะครับ มันศูนย์จุดกว่าๆเองนะครับ โอเค โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับเพื่อนๆ ใกล้จะแสน sub แล้วผมอยากได้แสน sub แล้วไวมากๆเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปนะครับ นั่งดูคลิปไหนก็จัดไปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเนี่ยก็จะมีลิงก์พวก affiliate โปรแกรมที่ผมไปทำกับเขานะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกลิงก์จอง iPhone iPhone เนี่ยกดเข้าไปจองออนไลน์นะครับ ผมก็ได้ค่าคอมด้วยนะครับ เนี่ยก็มีพวกประกันรถยนต์บัตรเครดิตอื่นๆนะครับ อุปกรณ์กีฬาสินค้า ไอ ที ประกันรถยนต์แล้วก็แบรนด์สินค้าอื่นๆนะครับ เก็บคูปองส่วนลด Shopee Lazada มีหมดเลยนะครับ เข้าไปกด support ผมได้ตรงนี้เลยนะครับ ลิงก์ไหนก็ได้ซื้อของผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครจองแบบไหนสีไหน คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ มาอวดกันหน่อย iPhone นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ